จากที่เราได้ ชมวิดีโอช่วงเช้าไปแล้ว แบ็คโฮได้ วางท่อแล้วก็ปรับแต่งบริเวณริมสระบัว บริเวณเกาะกลางองค์พระ มีดินตรงส่วนใดที่ สามารถเอาไปเสริมไปกลบหลุม ที่ยังไม่ราบเรียบ ก็กำลังดำเนินการแก้ไข บริเวณภายในสระที่ตื้นเขินก็ได้ปรับแต่งปรับแก้เพื่อให้รองรับ น้ำฝนในปีนี้ได้มากขึ้น ก็ แผ่นดินบริเวณปากบ่อก็ถูกปรับแต่งให้ ราบเรียบมีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นอาจจะปลูกต้นไม้ได้อีก ตอนนี้ กำลังเคลียร์ดินเก่าที่เคยกองเอาไว้บริเวณเกาะ ก็นำมากบ ในพื้นที่ที่เป็นหลุม นี่ก็ถือว่า ปริมาณสระบัวของเราในรอบ เกาะนี้น่าจะรองรับปริมาณน้ำฝนปีนี้ได้มากขึ้น ลูกว่าต้นว่าก็ดู <laughs> สดชื่น โตไวแน่นอนได้ปุ๋ยได้น้ำเต็มที่ นี่ตอนนี้ดินลูกรังดินแดงก็ ต้องตะกุยต้อง ทุบเพื่อนำมากบมาใช้ วันนี้รู้สึกว่า ได้งานมากทำหลายชั่วโมงติดกัน ทำให้พื้นที่ดูโล่งสะอาดตา แต่ด้านนี้ก็คิดว่า มีความลึกพอได้พอรับได้เนี่ยอาจจะมีการแค่ ปรับ ขูดแต่งขอบปอมานิดหน่อย เดี๋ยวคิดว่า เท่าที่จะมีเวลาแล้วก็มี ความสามารถที่จะแก้ไขอะไรได้แบ็คโฮ น้องต้นคนนี้ก็จะช่วยเต็มที่ ขออนุโมทนาขอบคุณนะครับและเป็นกำลังใจให้กัน ขอให้พื้นที่เป็น รมณี มีความเขียวมีความสะอาดสะอ้าน น่าอยู่น่าอาศัย ใครได้มาพัก มาพบเจอกันก็ขอให้ได้รับ ความสุขสงบร่มเย็น อันนี้ให้ดูมุมมองของหอระฆัง <laughs> ที่ได้รับการซ่อมแซมทาสีใหม่ อนุโมทนานะครับ เดี๋ยวดูผลงานที่เสร็จแล้วกันอีกทีหนึ่ง